เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไหนของ เฮ้ย Samsung Galaxy S8 แบบยังไม่ได้ unbox เดี๋ยวไป unbox กันดีกว่านะ เครื่องก็อยู่ในมือเราแล้วนะบัดนี้เน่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 เฮ้ยสวยอยู่ มันพอดีมือมาก ตอนนี้มันไม่มีไอ้ปุ่มตรงนี้แล้วอะค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลารุ่นพ่อรุ่นแม่เราใช้ซัมซุงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีปุ่มตรงเนี้ยเวลากดอะไรมันก็กลับ home กดอะไรก็กลับ home มันง่าย ตอนนี้มัน ไม่มีปุ่มแล้วอะอีกอย่างที่เปลี่ยนก็คือที่สแกนลายนิ้วมือพอมันไม่มีปุ่มตรงนี้ที่สแกนลายนิ้วมือก็ถูกย้ายมาไว้ข้างหลังนะคะ ข้างๆกล้อง แต่ข้อดีอยู่ตรงที่เวลาจับอย่างเงี้ยปกติเราถือมือถืออย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมนิ้วเราก็จะโดนที่สแกนลายนิ้วมือพอดีแบบไม่ต้องพยายาม ลองดูดีกว่าในนี้มีอะไรให้บ้างนะ มีถาด ไม่เกี่ยวเขาลองเครื่องมาให้ อันนี้ค่ะเป็นกล่องที่มีเข็มจิ้มซิม อันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นทั่วไปนะ ซึ่งกระดาษพวกนี้ปกติเราเคยอ่านไหมคะ ไม่เก็บไว้ที่เดิม ชวิง Adaptive Fast Charge ค่ะ 5 โวลต์ 2 แอมป์แน่นอนว่าเมื่อมีตัว ตรงนี้มันจะเป็นสาย USB-C ค่ะ เพราะว่าตัวเครื่อง S8 ตัวนี้เปลี่ยนพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หูฟัง หูฟัง ฟัง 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 หลายๆค่ายตัดหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 ออก แต่อันนี้ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็หูฟังอันนี้ ความพิเศษคือมันเป็นของ AKG AKG เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบอยู่ในระดับไม่แพงแต่เสียงคุณภาพจิมวาก อันนี้เป็นตัว cover นะคะ เผื่อใครหูเล็กหูใหญ่ก็สามารถเปลี่ยนปรับไซส์ได้ตรงนี้ Micro USB Connector คือเขาเข้าใจไงว่าบางทีพอเปลี่ยนมาใช้ Type C แล้วหลายๆคนแบบ ไม่มีอ่ะ มี USB ทำยังไง มีตัว connector มาให้นะคะ ก็สามารถเสียบสายอันเดิมปึ๊ก ตรงนี้ก็จะเป็น USB-C เอาไปต่อ เอาไปเชื่อมต่อข้อมูลนู่นนี่นั่นหรือว่าชาร์จได้เลยเหมือนกัน อันนี้คือ USB connector เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น A นะคะ ก็คือรองรับหัวที่เป็นแบบนี้ ตัวเครื่องของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่มีปุ่ม home ที่เป็นปุ่มกดๆแล้ว แต่สิ่งที่มันมีคือปุ่มที่อยู่ตรงนี้ เป็นปุ่มรองรับแรงกดนะคะ อันนี้เนี่ยแค่รูปร่างหน้าตานะคะ แต่แน่นอนไลฟ์สไตล์ของเก่ง เน้นการถ่ายรูป เน้นการเซลฟี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูดีกว่าว่าถ้าเราจะถ่ายรูป ถ้าเราจะเซลฟี่ S8 หรือว่า S8 Plus เนี่ยมันจะตอบโจทย์หรือเปล่า และวันนี้จริงๆ แล้วเนี่ยเก่งมีนัดเรียน skin dive เดี๋ยววันนี้เราลองเอาเครื่องนี้ไป skin dive ดูความอึดถึกทนของการกันน้ำด้วยดีกว่าค่ะไป เอาเก็บของสิ สีมันดูอิ่มขึ้นอะแต่ว่าจริงๆเซ็นเซอร์กล้องตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้อันเดิมนะคะกับรุ่นของ S7 แต่ว่าจะมีเพิ่มโหมดมาบ้างทำให้แบบเวลาถ่ายในตอนกลางคืนที่แสงน้อยภาพต่อเนื่องมันแบบดีงามขึ้นอะไรอย่างงี้ เขาบอกว่าคีย์ลัดอันใหม่นะคะแทนการกดปุ่ม home 2ครั้งคือการกดปุ่ม power 2ครั้งเข้ากล้องฟุ๊บโอเคเดี๋ยวเก่งกระโดดตรงนี้เรา burst shot นะ แล้วแบบ ไหนดูรูปหน่อย ทำไมดูเป็นอึ่งชัยโย เอาแบบระดับไม่เฟกมากอ่ะ8ก็พอ ถึงแล้วตอนนี้นะคะเก่งก็ได้เวลานัดที่จะมาเรียน skin dive หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ย skin dive คืออะไร เดี๋ยววันนี้ได้มารู้กันแต่บอกคร่าวๆมันคือการดำน้ำแบบหนึ่งที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ จะทำให้เราได้ feel เหมือนแบบเป็นนางเงือกเป็น mermaid สวยๆอะไรเงี้ยส่วนจะเป็นยังไงมาเข้ามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ป๊อปนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ป๊อปจะเป็นคนสอนเรา skin dive มันคืออะไรคะพี่ป๊อปถ้าสำหรับคนที่แบบไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย
คำว่า skin dive ก็คล้ายๆกับ snorkel ครับ skin dive ก็คือการดำผิวน้ำคือการดำน้ำตื้นก็จะใช้เวลาอยู่ข้างบนผิวน้ำ
ค่ะ
เสียส่วนใหญ่นะครับ จะมีบ้างบางทีเราอยากจะมุดลงไปถ่ายใต้น้ำไปถ่ายปะการังที่อยู่ลึกสัก 3 4 5 เมตร อันนั้นก็อยู่ในความสามารถที่ skin dive สามารถทำได้พบว่าปะการังน้ำตื้นเนี่ย มันเสียหายเยอะ มันเกิดจากคนไปเหยียบปะการัง แล้วเหยียบปะการังเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะ ส่วนใหญ่ หน้ากาก
หน้ากากทุเรียน
น้ำค่ะ
ไม่ใช่ขอโทษทีอะไรนะหน้ากากน้ำเข้า
<laughs> โอ้น้ำเข้าแบบว่าหาที่ยงที่ยืนเพื่อจะใส่หน้ากากใหม่
ถูก
ถ้าหากว่าเราได้ฝึกฝนจนเราชำนาญ เวลาเราไปดำน้ำเราจะสนุกมากขึ้น เราจะมีความสุขมากขึ้น เพราะเรารู้สึกเป็นอิสระ และพอเรารู้สึกเป็นอิสระ เราจะไม่ทำลายปะการังโดยไม่รู้ตัว
แต่ว่าตอนนี้น้องร้อนมากรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนเตาย่างตลอดเวลา
พี่ก็กัดฟันอยู่ ดังนั้น
<laughs> แล้วยังไงต่อ
เราไปเปลี่ยนชุดกันเลยแล้วมาลงสระนะครับ
โอเค เอานางเงือกมาไว้ข้างนอก
พูดจริงๆว่าเกลียดกางเกงเธอมาก
กางเกงแบบน่ารักมากเลยอ่ะพี่ฟอบ นอกจากวันนี้เราจะมาเรียน Skin Dive นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะได้มาทดสอบ ไม่ใช่เรื่องของกล้อง S8 แต่อย่างใด แต่เป็นเรื่องของสีลิปสติกบนหน้าของดิฉันนั่นเองนะคะ นี่เก่งสลาและนี่คือ Samsung Galaxy S8 ทำไมต้องเล่นใหญ่ด้วยอ่ะ ไหนๆเก่งเอามือถือกันน้ำไปแล้วอ่ะพี่ป๊อป เดี๋ยวเอาไปเล่นน้ำกันได้ปะ
ได้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
มา
เผยอหน้ากากออกและหายใจออกทางจมูกแค่นั้นน่ะมันก็จะไล่เติมอากาศเข้าไปในหน้ากาก แล้วก็ไล่น้ำออก
ค่ะ
หัวเราะอะไร
ไม่มีอะไร
ขำอะไร
ไม่มี
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วเก่งค่ะ
ค่ะ ทุกคนคะ หลังจากขึ้นมาในความลึก 6 เมตรที่เก่งทำตกนั้น ตอนนี้มันสามารถใช้การได้ ถ่ายวิดีโอได้ และ เราจะเล่นกันต่อค่ะ จริงๆ แล้วใครที่จอง Samsung Galaxy S8 เนี่ยเขามีประกันเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ถ้าเกิดมีปัญหาจากการผลิตปัญหาซอฟต์แวร์ หรือว่าเกิดเสียหายจากน้ำเข้าตามการใช้งานที่กำหนดภายในมาตรฐานของเขา สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ 6 เดือนนับจากวันที่ซื้อ นอกจากนี้ยังมีประกันเกี่ยวกับเรื่องหน้าจอ ถ้าตกแตกร้าวในเวลา 1 ปีด้วย แต่งานนี้ยอมรับค่ะ ใช้ผิดเงื่อนไขไปหน่อยทำตกน้ำลึกไป ตอนแรกก็นึกว่าจะรอด แต่ที่ไหนได้พอเอาขึ้นมาดูจริงๆ <laughs> ฟ้าขึ้นเต็มเลนส์กล้องเลยค่ะ งานนี้ก็ทำใจเบาๆ แช่ถังข้าวสารยาวไปค่ะ และนี่คือความฟลุกส่วนบุคคล ห้ามลอกเลียนแบบ
ห้ามลอกเลียนแบบ